สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับผม เค อา ซี Channel นะครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวกันดั้มอีกแล้ว รีวิวกันดั้มมันชื่อว่า Alex Gundam นะครับ นี่ครับ กันดั้มโอ้ยเสียงเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน เป็น Alex Gundam ของประเทศชินนะครับ เขาผลิตมาเพื่อให้เราสนุกสนานเฉยๆแหละ แกะเลยนะครับ เดี๋ยวจัดกล้องก่อน โอเคแกะนะ ดึง เพิ่งส่งมาเอง เอาส่งออกแล้วนะ นี่ครับคือ Alex Gundam แกะกล่องกันดูก่อน แกะไม่โอเคออกละเป็นสีเขียว ผมไม่มีอ๋อนี่ไง แบบจะเป็น <coughs> ของตัวไหนวะตัวนี้เปล่า น่าจะ Alex Gundam นี่แหละครับ ใช่ไหมวะ ใช่ครับ แบบเป็นของไอ้นี่ ผมซื้อมาสามตัว อีกตัวหนึ่งรีวิวไปแล้ว แต่ไม่ได้ลงหรอก โอเค ก็เริ่มวิธีการแกะเลยนี่นะครับอาวุธหลักผมกรรไกร กรรไกร ตัดตัดตัดส่วนไหนก่อน ตัวนี้เนาะ ปืนก่อนแล้วกัน ปืนปืนเด็บเดี๋ยวเดี๋ยวปืนอืมโอเค ตัดโดนกล้องอีก ตัด ตัด โอเค โอเคนะ เดี๋ยวผมเอาไปลงสีทีหลังคือโอเคครับได้ส่วนนี้ปืน ต่อไปส่วนเท้าแล้วกัน ตัดครับ ไม่ต้องไปหมุนหรอกหมุนของจีนมันหมุนยากตัดเอาดีกว่าโอ้ยตัดยากแท้นี่ไง นี่ไง นี่ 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 โอเค ขาวมาหมดแล้วใช่ไหม อันนี้ส่วนประกบของอันนี้นะที่ผมจะตัดส่วนท่อนล่างออกมาก่อน อือหือ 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 โอเคเข้าละ นี่ติดเข้าไปเลย อันนี้ ผิดอันอีกโอ้ บ้า นี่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  เขา ลงไหมลงไหมลงไหม นี่นะครับก็ใส่ทับ ถ้าใส่ ปุ๊บชุบโอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบชอบที่สุดละชอบอะไรเราชอบสิ นี่เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเท่ดี ประกอบเข้าไป ย้อน เล่นกัน ประกอบด้านล่างก่อนนะ เดี๋ยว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 ไม่ตรงอีก เจริญทำไมมันก็ไม่เอาอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้สอดเข้าไป อย่างนี้ชุบชุบชุบ ไป อือหือ โคตรแข็งเลย ประกอบต่อ จุ๊บ แล้วก็กดต่อไปซื้อ เดี๋ยวมาแป๊บนึง จุ๊บจุ๊บ โอเคได้แล้วครับโอ้ ได้สักที ประกอบติด ดิดแปะ ไม่ดังแปะวะ อันนี้มันดัง เดี๋ยวแป๊บ โอเคไม่เป็นไรหรอก ในส่วนขาแล้วตั้งไว้ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขอได้ปืน ต่อไปแขนกับตัว ผมหมุนแขนด้วย ตัวครับ ตัวต้องตัด ตัด ตัดครับ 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 หมุนเอาดีกว่า ตรงนี้หมุนครับ หมุนครับ จึ๊บจึ๊บโอเค หลุดแล้วครับ หมุนครับ look around หมุนรอบๆ นี่ได้ตัว ได้ตัวแล้ว ติดเลย รอช้าอยู่ใหญ่เรา ต้อง เดี๋ยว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  เอาออกก่อน เอาแขนติดไว้ อันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวแล้วต่อไปส่วนตัวครับ ก็ส่วนหัว เหมือนเดิม ตัว ตัวสีน้ำเงินที่ผมรีวิวไป ผมทำเป็นกันดั้มก๊อตเราอะ กันดั้มพระเจ้า ไม่รู้จะเท่ไหม กำลังตากแห้งอยู่ตอนนี้ แล้ว กดครับแปะ โอเค ติดครับ โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็ติดเข้าไป โอ้นี่ติดแล้ว ติดโป๊ะ ปิดหลัง ตึ๊บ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  นี่นะครับเราก็เข้า ติดตรงนี้ ติดติดติด ใส่เข้าแล้วเข้าแล้วเออเข้าแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป โอเคใส่ขาครับ อีกครั้งครับ แขนรู้สึกว่าจะหลวมนะ เดี๋ยวสว่านเจาะ โอเคก็เสร็จแล้วครับ Ares Gundam เอ๊ะล่วง มีปืนให้ด้วย นี่นะครับ Ares Gundam เหมือนโมเบลสูทสีแดงของผมเลย กันดั้มมันตัวนั้น กันดั้มภาคแรกเลย โอเคก็เสร็จแล้วนะครับกันดั้ม เราวันนี้ก็ขอลาแล้วครับบ๊ายบาย